ผมอยากเห็นตัวใหญ่ๆไหม
Otaku Koi Club ร่วมกับ
ไม่มีใหญ่กว่านี้
โค่ยโทนิคารุ
พ่อพาไปดูไหม บ้านเพื่อนพ่อเนี่ยอยู่แถวนี้เลย
ครับเรื่องความสำเร็จเมื่อกี้ก็มีการพูดไปแล้ว แล้วก็น่าจะเกิด มี passion ต่อๆมานะครับ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้
อือฮึ
มีการพูดถึงว่าเจมินแนะนำโจแนะนำพี่โต้งแนะนำแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วก็คือก็ตัดสินใจก่อกำเนิด
ครับ
PL-Koi House ใช่ไหมใช้ชื่อนี้ไหม
ใช่ เพียว
ครับเพียวโค่ย
ก็เป็น PL-Koi PL-Koi เลยไม่ไม่มีไม่มี
พี แอล Koi อ่า
ใช่
คำว่าพี
เป็น พี แอล Koi
แอล House ครับ
ที่มาที่ไปมัน เข้ามาทำ PL-Koi นี่ตัดสินใจอะไรคือเป็นจุดการตัดสินใจที่จะเปิดละ
ก็อย่างที่บอกไปว่าเออพอเราประกวดเราได้รางวัลเหมือนกับว่าเราก็มั่นใจในตัวเราเองมากขึ้นมั่นใจในสายตาในการเลือกปลาเรามากขึ้น
อืม อืม
ทีเนี้ยเหมือนกับว่าลูกค้าเราก็เพิ่มมากขึ้นด้วยกัน
อ่าฮะ
ทีนี้ตอนแรกเราเลี้ยงอยู่บ่อน้ำพุเนี่ยอ่ะแน่นอนมันไม่พออยู่แล้วเพราะมันบ่อมันเล็กมันเลี้ยงได้แค่ปลาเล็ก
ครับ
ทีนี้เราก็เลยย้ายไปทำบ่อยางต่อซึ่งบ่อยางปุ๊บมันก็เลี้ยงได้ประมาณอยู่ปีหนึ่งมั้ง
อ่า อืม อือฮึ
แล้วก็เหมือนกับว่าคือฐานลูกค้ามันมีเพิ่มเข้ามาเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเนื่องจากว่า
เพิ่มขึ้น บ่อยางก็กลางเยอะขึ้น
ใช่เนื่องจากว่าเออปริมาณผลงานเราก็เพิ่มมากขึ้นในในในแต่ละปีนะครับทำให้ลูกค้าไหลมากขึ้นทีนี้เราก็เลยทำบ่อเพิ่มที่เป็นบ่อแบบเป็นบ่อเลี้ยงเลยอะครับ
ครับ ก็คือตีบ่อปูนหาพื้นที่เลย
นะ ใช่ ใช่ครับก็ณปัจจุบันก็มีเป็นบ่อแบบบ่อเลี้ยงคอนปลาเล็กก็จะมีอยู่ประมาณห้าบ่อแล้วก็บ่อใหญ่ที่เลี้ยงทำไซส์กลางเลี้ยงถึงกลางนะครับอยู่สามบ่อ
อ่า อ่าฮะ อืม
แล้วก็คือก็เลี้ยงใช้ณปัจ ตอนช่วงปีสองพัน สิบเก้า สองพันยี่สิบก็คือยังมีอยู่แค่เจ็ด เจ็ด แปดบ่อนี่แหละครับ
อืม
แล้วตอนนั้นก็เลี้ยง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 แล้วก็ไปถึงจุดพีคก็คือในปีสองพันยี่สิบที่ประกวดงานเอ่อ ที เอ็น พี เอ
อืม
Junior Koi Show
อืม
ซึ่งณวันนั้นเนี่ยเราก็กวาด ไปสี่โคคุเกียวจากเจ็ดโคคุเกียว
อืมอืมอืม
ต้องบอกว่าเป็นอีกงานที่ผมประทับใจมาก
อืม
คือ
เกินเป้าหมาย หรือว่าตรงเป้าหมายยังไงครับ
ยังไม่ถึงเป้าหมาย
อืมแต่มันต้องมีอะไรบางอย่าง
แต่ว่า คืองานนั้นน่ะพอผมดูรางวัลใช่ไหมพี่ต้น ปลาที่จะขึ้นไปชิง Grand Junior ได้อะมันก็คือเอาโคคุเกียวสิบห้าจนถึงสี่สิบห้ามาเจอกันซึ่งเจ็ดไซส์
อืม
ผมมันมีปลาขึ้นไปลุ้นสี่ตัวจากเจ็ดตัว
อืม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 
เท่ากับโอกาสได้ผมมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
สี่ในเจ็ด
สี่ในเจ็ด จี ซี Contender
โอเคโอเค
อันนี้ก็
อืม
พลิกโผก็คือเป็นปลาของ Exclusive ที่ได้ได้แกนในวันนั้นไป
อ่าฮะ
ใช่โปรแกรมวันนั้นก็
อ่าอ่าอ่า
นะครับ
เป็นสี่สิบโคฮากุสี่สิบห้าบุก
อ่า
ใช่
ซึ่งก็เด่นมาเลยก็ต้อง
โอเค
ยินดีด้วยครับ
สวยมาก
อ่าฮะ
สวยมาก
ก็หลังจากวันนั้นก็เหมือนกับว่าเอ้ยพอเราผลงานเรามากขึ้นใช่ไหมฮะก็ลูกค้าก็เพิ่มมากขึ้นตามทีเนี้ยก็เลยสร้างบ่อเพิ่มอีกสิบบ่อที่อยู่อีกที่หนึ่ง
อืม อ๋อคือไม่ได้อยู่ที่ที่ตรงนี้
ใช่ไม่ได้อยู่ที่ที่ณ ณตรงเนี้
เห็นอยู่อยู่
ใช่ใช่
ยครับอันนั้นเหมือนกับว่าจะเราจะทำเป็นห้องกักของเราเอง
อีกอีก อืม
เพราะณปัจจุบันเนี่ยเรายังแบบ คือผ่าน dealer บ้างผ่านห้องกักคนอื่นบ้างทำให้เรา
โอเค อืม
อืม
เสียในเรื่องของค่าขนส่งค่าคอมมิชชั่นอะไรพวกนี้ครับเราก็เลยต้องการจะลดต้นทุนตรงนี้เราก็เลยทำเอง
โอเค อืม
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของดำเนินเรื่องก็กำลังจะได้ใบแล้วครับคิดว่าน่าจะได้ปลายปี
อืมแล้วปลา ส่วนหนึ่งก็จะอยู่ที่นั่นด้วย
ใช่
นะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
อ่า
ตอนนี้ก็คือใช้คอนปลาไซส์เล็กไซส์กลางอยู่
ก็อยู่ที่นั่นเลยอืมอืมขนาดพื้นที่เป็นยังไงครับ
ใช่ใช่
ก็จริงๆบ่อบ่อหนึ่งมันอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ตันมีทั้งหมดสิบบ่อ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับ
อืม
ไซส์เล็กไซส์กลางในระดับหนึ่งแล้วก็ plan ในปีหน้าก็คิดว่าจะสร้างบ่อที่เลี้ยงปลาเก้าสิบเมตรได้
อ๋อเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนปลาบ่อโชว์เนาะ
นะครับ ใช่
ใช่ครับเป็นบ่ออาจจะผมเลี้ยงอาจจะเป็นปลาที่ผมชอบแล้วผมซื้อมาเลี้ยงเอง
คือมีปลาใหญ่ อืม อืมก็คล้ายๆ
อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคล้ายๆพีนะพีเขาก็บอกเขามีบ่อใหญ่ก็คือบ่อเนี้ยก็เป็นปลาโชว์ด้วยปลาผมชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
คืออะไรเงี้ยให้ดู โครงสร้างปลาใหญ่ๆที่อืมอาจจะมีน้อยคนไม่ค่อยมีโอกาสไปญี่ปุ่นก็เอามาโชว์ให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนอะไรอย่างงี้
ครับ ครับ
ครับบางทีต้องเลี้ยงเองบ้างยาวๆเพราะว่าส่วนใหญ่ปลาที่เราขายเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่กับเรากับเรานานนะครับพี่ต้น
อืมอืม
ผมอยากจะมีปลาแบบ ที่อยู่กับเรานานๆเพื่อเราจะได้รู้ดู พัฒนาการด้วยศึกษา
อืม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 
ผมว่ามันมันไม่มีที่สิ้นสุด
อ่ะ
ใช่ครับก็ต้องดูไปเรื่อย
อ่ะอันเนี้ยอันนี้พี่เสริมนิดนึงก็คือถ้าจากที่พีทพูดเมื่อกี้นะครับก็คือ
ๆครับ
มันเห็นได้ชัดว่าพีทเกิดมาจากการเป็นนักเลี้ยง คือนิสัยของความเป็นนักเลี้ยงมันต้องศึกษา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะ ผมผมก็เจอหลายคนนะแล้วผมก็มองว่าการศึกษาที่ง่ายที่สุดของเราคือให้ปลามันสอนเรา ก็คือเราเลี้ยงอาจจะโตไซส์เนี่ยแหละแล้วเราก็ดูการเปลี่ยนแปลงมันเกิดพฤติกรรมอะไรมันเกิดปัญหาอะไรมันโตขึ้นมาเป็นยังไง แล้วสุดท้ายมันเป็นอย่างที่เราคิดไหม
ครับ
อย่างที่เขาบอกไหมคือปลาตัวเนี้ยหรือไอ้ฝูงเนี้ยที่เราเลี้ยงมันก็จะสอนเรากลับมาแล้วเราจะเข้าใจมากขึ้น
ครับ
อันนี้คือวิธีการที่ พีทก็ยังใช้ลักษณะของการเป็นนักเลี้ยง
ครับ
เอามาควบคู่กับการทำงาน
ใช่ครับ
ในในอาชีพก็คืออย่างน้อยก็รู้ว่า จะ recommend เขาได้อะ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าไอ้ฟาร์มเนี้ยมันใหญ่แน่มันถึงแน่ ไอ้ฟาร์มนี้มันเป็นอย่างนี้แน่เพราะว่า
มันต้องเจอกับตัวก่อน
เรา ใช่เราได้ลองก่อน
ไม่งั้นเราก็ไม่ไม่ไม่กล้าแนะนำลูกค้าอะไร
อืมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว เราเราจะเห็นบางทีมีการซื้อมาขายไปบางทีก็อาจจะขาดในจุดนี้ คือเราก็ไม่ได้รู้ว่าปลาจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเนาะ
อืม ใช่ครับพวกปลาเพาะมาดูง่าย
แต่ถ้าเราเลี้ยงไปมัน เออเออเออ
ปลาเพาะมาดูง่าย
แต่การเลี้ยงให้เห็นพัฒนาการและเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ต้องใช้เวลาเนาะ
เออไม่ใช้เวลา
ต้องใช้เวลา
ใช้ใช้แรงพอสมควรใช่ฮะ
ใช้เวลาใช้เวลา อย่างพี่เลี้ยงเองพี่ยังรู้เลยว่าโอ้โหปลาบางตัวกว่าจะเข็นไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยโอ้โหบางทีมันได้ความภูมิใจอีกแบบนะ
ใช่ครับ
เออแล้วมันผูกพันแล้วมันรู้สึก feel มันเต็มยังไงไม่รู้มันรู้สึกเฮ้ยแม่ง มันทำได้ว่ะมันทำได้ไงวะอะไรเงี้ยบางทีเราก็รู้สึกสนุกกับมัน
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ enjoy ไปกับมัน
สนุกกับมัน อ่าอ่าแล้วในส่วนที่ฟาร์มตรงนั้นก็คือก็แบ่งพื้นที่โซนเลยไหมว่าไอ้นี่โซนสำหรับ condition เพื่อเตรียมประกวด ตัวนี้เอาเป็นปลาเล่นกิจกรรมเป็นอะไรอย่างนี้
ก็
การบริหารจัดการนะครับ
จริงๆตัว ปลาประกวดอะกับไม่ได้ประกวดจริงๆเราไม่ได้เลี้ยงต่างกันเยอะ
อืม
ก็คือเลี้ยงอยู่ด้วยกันแต่ว่าเวลามีงานเนี่ยพี่ก็จะไปเช็คทุกบ่อเวลามีงานพี่ก็จะเช็คทุกบ่อว่า
อืม
ตัวไหนไปได้ไปไม่ได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ไล่ถามลูกค้า
อืม อืม
ก็เริ่มจากดูสีก่อนเลย
อืม
สีก่อนแล้วก็มารูปร่างแล้วก็ต้องดูไซส์ด้วย
อืม
บางทีมันสวยมากแต่มันสี่สิบเอ็ดแล้วก็ผอม
อ๋อแบก
อย่างเงี้ยมันก็ไม่รอด
อืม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 
ก็ต้องดูไซส์ดูทุกๆอย่าง
อ่า
ใช่ครับ
โอ้แต่นี้ก็เป็น feedback อันหนึ่งเนาะ เอ่ออันนี้ก็คือพีทถ้าพี่มองก็คือในฐานะของ dealer นะตอนนี้
ครับ
คือหลังๆเนี่ยที่พี่สังเกตนะแล้วพวกพี่ๆที่เป็นนักเลี้ยงสังเกตกันก็คือว่าพัฒนาการของปลาที่ถูกส่งเข้าการประกวดนะครับ มันเปลี่ยนไปเยอะแต่ก่อนเนี่ยมันประมาณเอาขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ไป take take a chance วัดเอาได้ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ตอนเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยพีทพูดถึงคือมีการคัดแล้ว มันควรจะไปไม่ไป
ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้เวทีเรามีการยกระดับ
ใช่
ปลาที่จะถูกเข้าสู่การประกวดเนี่ย
ครับ
ครับ
มันต้องมีการคาดหวังแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ปลาทุกตัวที่ถูกคาดหวังทั้งนั้นเลยที่มาลงอ่ะมันจะทำให้แข็งมาก ในการลงสนามครั้งหนึ่งทีเราไปวางเราว่าแข็งแล้วไปวางเรียงกับคนอื่นโอ้โหพระเจ้า
อืมเราถือว่าเราแข็งมาก
โคกุแม่งเยอะจังวะอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดว่า
<laughs> ฮะ
ตรงนั้นใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ใช่แบบมาเบลอๆเลยนะมาแบบคมๆเดี๋ยวนั่นโน่นนี่
ใช่
ซูมิมาลงไหลทุกตัวเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ซึ่งซึ่งตรงนี้ผมว่ามันก็ก็เป็น เป็นอะไรที่ยกระดับของงานประกวดในเมืองไทย
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็เป็นโอกาสสำหรับนักเลี้ยงด้วยถ้าคุณมีโอกาสได้ไปงานประกวดนะคุณไปดูเลย
ใช่ครับอยากให้ไปดูเหมือนกัน
มันเป็นเป็น มันเป็นเขาเรียกไงอ่ะมันเป็นตัวอย่างที่คุณคุณจะดูว่าปลาเกรดระดับประกวดมันอยู่ประมาณอย่างเงี้ยแหละ แล้วคุณไปดูปลาคุณที่บ้านว่ามันพร้อมที่จะออกมาไหม
อืม
เพราะสมัยนี้ต้องยอมรับว่าค่าใช้จ่ายมันสูง
ครับ
มันการจ่ายไปแล้วผมเชื่อว่าทุกคนคาดหวัง
อืม
มันคงไม่ใช่จ่ายทิ้งอ่ะสมัยนี้
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้เราก็คัดกรองให้กับ ลูกค้าด้วยแล้วก็ตัวของเราเองด้วย
ใช่ครับที่เป็นไปได้ที่จะติดรางวัลทั้งหมด
ในการที่จะลง อืม
เออเราไม่ได้มองแค่ ตัวพีทเองนะพี่จะไม่ได้มองแค่ว่าเฮ้ยได้
อืม
baby หรือได้ mini baby young
อืม
ที่หนึ่ง best in size บางทีปลาเรามีสายพันธุ์เดียวกันรุ่นเดียวกัน
อืม
เราก็ต้องส่งเพราะว่ามันก็
เพิ่มโอกาสในการชนะ
เพิ่มโอกาส
อืม
ใช่แล้วก็บางทีลูกค้าเขาไม่ได้ซีเรียสมากเงี้ย บางคนที่หนึ่งที่สองเขาเขา happy มากๆแล้วครับ
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้อง baby champion young champion หรือ
โอเค
grand champion
อ่าส่วนใหญ่ก็คือถ้าเขาเขาอารมณ์แบบร่วมสนุกแล้วได้ record เขาก็เอาแล้ว
ใช่ครับบางคนที่หนึ่งที่สองเขา
เออ
very happy แล้วครับ
อืมอืม
ผมเลยจำเป็นต้อง ตัวไหนที่มีโอกาสติดที่สามเป็นต้นไปอะผมถ้าพร้อมก็ต้องเอาไป
อ่าอ่า อืมอันนี้ก็จะเป็นมุมมองในส่วนของ dealer นะครับที่จะแนะนำสำหรับคนที่
ครับ
อยากจะ หันมาใช้บริการ PL-Koi นะครับนี่คือสไตล์ที่ พี แอล เอ่อใช้ในการคัดเลือกปลาที่จะส่งประกวด
ที่จะส่งใช่ครับ
อืม เรื่อง service อื่นๆครับสำหรับ พี แอล มีอะไรบ้าง
service อื่นๆตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็คือ
ยัง
เขาเรียกว่าไงเป็น consult เรื่องการหาปลา
ใช่ครับเป็น dealer ครับหลักๆคือเป็น
ใช่ไหมฮะ อ่า
dealer เลย
แล้วก็ทำบ่อด้วยไหม
ทำบ่อไหมจริงๆผมมีทีมแต่ว่าผมยังไม่ได้แบบรับรับงานใช่
ลงไปเต็มๆ อืม
มีทีมอยู่
แล้วก็พวกล้างบ่ออะไรอันนี้ก็คือต้องมาควบคู่กับการเริ่มทำบ่อ
ใช่ครับอันนี้อาจจะต้องเป็นอนาคตเพราะว่าตัวพี่เองก็ตอนนี้เพิ่งจบเวลา
อ่า ยังยังไม่พร้อม
ใช่ยังยังไม่พร้อมอะอันนี้ยังเยอะไป
อ่า ในอนาคตน่าจะได้มีแบบ full service นะ
ก็หวังว่า
คิดว่าครับ
<laughs> หวังว่าครับ
<laughs> ใหญ่โตผมเชื่อว่าใหญ่โตแน่นอน <laughs> ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อันนี้ก็เป็นอะไรที่เราเราเห็นอะคือคือคือผมมองพี่คือเด็กมัธยมที่เติบโตขึ้นมาจนตอนนี้เรียนจบ แล้วเดี๋ยวต่อไปไปเรียนต่อกลับมาเราก็จะได้เห็นผมว่าฟาร์มของพีทก็คือมันก็จะเติบโตคล้ายๆกับตัวพีทไปเรื่อยๆอ่า
ครับก็ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ
อ่าซึ่งต่อไปอนาคตอาจจะแบบใหญ่เท่าพี่นิมิตอะไรเงี้ย
<laughs> ขอ
ก็หวังว่าอย่างนั้นนะ
ก็หวังว่าจะเป็นแบบพี่ๆได้ครับ
<laughs> พี่พี่นิมิตเป็น passion เลยนะ <laughs> แลนใหญ่มากเลย
ฮะ
อันนี้อันนี้คือเป้าหมายในการทำธุรกิจเราก็หวังเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้ามันเป็นเป้าหมายในการประกวดเราก็คงคิดว่า
อ่า
ก็คงเก็บรางวัลให้มากขึ้นแล้วเก็บในรางวัลระดับเมเจอร์
ใช่ครับ
อืม
ให้ได้
รางวัล
อืม
เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใหญ่
อืมงั้นก็
นะครับไม่ว่าจะในเมืองไทยหรือว่าใน
ถ้าลมณ์ตอนนี้ก็คือ เล็กแต่แจ๋วอ่ะ จิ๋วแต่แจ๋วอยู่ตอนนี้ คือเล็กพริกขี้หนูอ่ะ ไม่ธรรมดาถึงจะไม่เล็กแต่ถึงจะเล็กแต่แบบก็แถวหน้าของเมืองไทย
ไม่ขนาดนั้นครับพี่ยังไม่ขนาดนั้นครับพี่
<laughs> เหมือนตัวนี้เหมือนตัวนี้แถวหน้าของเมืองไทยเดี๋ยวเราจะเริ่มมาคุยกับไอ้สิ่งนี้สิ่งนี้ สิ่งนี้นี่คือไฮไลท์ที่เราจะมาในวันนี้เลยครับ เดี๋ยวเราคุยกันต่อครับ ถ้าชอบคลิป ที่ผมนำเสนอนะครับยังไงฝากนักเลี้ยงทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์แฟนเพจให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหา ความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ ปลาโค่ยมานำเสนอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และถ้าดีที่สุดเลยนะครับกด subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม